Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday to you. And all your dreams and wishes may come true. Happy birthday to you. We wishing all the best for you. Happy birthday to you. And all your dreams and wishes may come true.
ผ่าไม่หนังกันนี่ ไม่หนัง
แล้วเป็นยังไงหัวหน้า
มันเป็นอัน จักวะ เดี๋ยว มันเป็นผ้าแบบว่า sportswear ไหม
อ๋อ sportswear
sportswear มันก็จะแบบว่าเย็นสบายนะ
เย็นสบายซักง่ายแห้งเร็ว
ครับ
เย็นสบายซักง่ายแห้งเร็ว
ครับผม
ตัวนี้พี่เบียร์ก็จะขายใช่ไหม
บอกแล้ว
เฮ้ยเอ้าที่จังไหนละบัด
เอามาโซ่ซื่อ
เอามาโซ่ซื่อเอามาสิแตกเนี่ย ประมูลดีกว่ากันนะครับเป็นเสื้อหนังครับพี่น้อง
ครับ
หายากครับผมเป็น limited edition ไม่ได้นะครับ มี2ตัวในโลก
ครับ
โลกของเวียร์ศุกลวัฒน์ ผู้อื่นมีเป็นร้อย
โอ้ยอยากอายเลยวะ
เอาเจ้าสิเอาจังไหนประมุดมี2ตัวในโลก
ครับ
โลกของเวียร์ศุกลวัฒน์ ผู้อื่นมีเป็นร้อย
เหนื่อย
โอเคมา
เหนื่อย
เหนื่อยกับการขายเสื้อ
ไม่เหนื่อยกับมึง เอาด้วยตาเปล่าเนี่ย
ผมนอนด้วยตาเปล่าดิผมกับประมาณนั้น ปันโอ้25 บาท กล่องสุ่ม
ครับ
กล่องสุ่มจริงๆเหรอ
ของผมกล่องเสี่ยง ละ 1,000 บาท
โอเค
กล่องเสี่ยงเนี่ยกล่องนึง โอ้ยกูอยากอายด้วยวะ
กล่องเสี่ยงนี่คือเสี่ยงเสื้อขาดไม่ขาดใช่ไหม
อันกันบ้านเท่ากันสิอัน แมงสาบจอดดิวะ
แมงสาบจอด พี่10 กล่องหมดแล้ว10 กล่องหมดแล้ว10 กล่องหมดแล้ว
ไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรกวะ มึงไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก
คือไม่ได้ที่เล่นคนเป็นพ่อค้ามือใหม่นะจ๊ะ
ครับผม
นะฮะต้องขออภัยด้วยนะครับ
แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า
ครับ
เสี่ยงนะ เปิดบางกล่องมานี่
ครับ
ไม่มีของนะ โอ้ย
B5 แอดหมด
ยังไม่บอกรหัสเลย ยังไม่ได้บอกรหัสเลยไปแล้ว โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวกูมานะ
ไม่ไปไหนอ่ะ
กลับไปเอาเสื้อที่เหลือ